ชอบรังแกป้า <chuckles> สวัสดีค่ะคุณสาม <chuckles> มาคุณหนึ่งคุณสองคุณสามสวัสดีนะคะ <chuckles> ปาวานก็ชอบรังแกป้าหงฟ้า ป้าหงฟ้าเขาแบบหลงมาน่ะแล้วเขาแบบเขาไม่รู้จักใครเขาก็ไม่เล่นกับใครเลย มาอยู่กันหลายปีแล้วนะ3 4 5 ปีแล้วเขาก็ไม่เล่นกับใครแล้วเขาอยู่ของเขาคนเดียว เขาก็ ไม่รู้ใครจับมานะคะ คือเขาคงจะเป็นแมวเลี้ยงนั่นแหละแล้วคนน่ะอยู่ดีๆเห็นน่ารักก็จับเขามาเนี่ย มันเป็นความผิดเลยนะเห็นแมวแล้วจับมาเนี่ยบางทีเขามีเจ้าของอะไรเงี้ยแต่เขามาเดินเล่นไง ได้เห็นเดินดุ่มๆๆอยู่จับมาเฉยเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะเขาอาจจะคิดถึงเจ้าของเขาทุกวันนี้เขาไม่เล่นกับใครเลยอะ แต่เขามีสกุลนะเขาเข้ากับคนได้ดีอ่ะ แล้วก็แมวมีสกุลหมดแหละ <chuckles> ปาวานมานี่ปาวานปาวานอย่าไปทำร้ายคนอื่นเขานะ มาปาวานมานี่ สงสารปาวานปาวาน เลี้ยงไปเลี้ยงไปผอมลงผอมลง <chuckles> คืออาจจะไปด้วยโรคอ่ะโดยอาจจะคือบางทีเขาเป็นโรคอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้ที่เขาผอมมาไม่ใช่ว่าเขาอดอะไรเงี้ยก็เป็นโรคอะถึงเวลาอะไรเงี้ย ต้องไปรักษาบางทีรักษาทีไม่ ถ้าไม่รักษาก็ยังอยู่อีกนานเพราะรักษาปั๊บ ก็ตายก็เลยไม่ได้รักษาอะไรมากหรอกให้ทานยาเอง ค่ะ หงฟ้าหงฟ้ามองกล้องสิคะมองกล้องเลยค่ะคุยกับพี่ค่ะพี่หนึ่งคุยกับคุณพี่หนึ่ง สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง <chuckles> หงฟ้ายิ้มหน่อยแต่ถ้าไม่ยิ้มนะพี่เขาไม่เห็นหน้าหนูเลย อ่ะจ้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 ะโอ้ยหนูวันนี้หนูไม่ปลื้มอ่ะหนูไม่อยากคุยกับใคร วันนี้หนูไม่อยากคุยกับใครหนูโมโหไอ้ <chuckles> ปาวานหนูโมโหพี่ปาวานน้องปาวาน ทาน มะเขือเทศปั่นนะคะ อร่อยมากเลยสมูทตี้ ว่าไม่ได้ใส่วันนี้ไม่ได้ใส่นมนะคะใส่แต่ น้ำเชื่อมอย่างเดียว น้ำดอกมะลิอะค่ะ เราต้องหยุดนมบ้างเรากินมากๆมันก็ กินทุกวันทุกวันก็ต้องหยุดบ้าง บางทีปั่นหนึ่งกระป๋องหนึ่งแก้วเนี่ย หนึ่งโถเนี่ยหนึ่งโถก็จะได้แก้วใหญ่แก้วหนึ่งแก้ว แก้วน้ำแข็งน้ำเย็นน่ะแก้วหนึ่ง ก็จะใช้นม ครึ่งกระป๋อง <chuckles> นมสดครึ่งกระป๋อง <chuckles> อันนี้หวาน หวานแบบหวานแต่ไม่มันอ่ะเพราะวันนี้ไม่ได้ใส่นม ถ้าใส่นมมันก็จะมัน อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้เป็นกุลสตรีเป็นคนสมัยก่อนนะ นั่งขัดสมาธินะ <chuckles> นั่งขัดสมาธิ <chuckles> สมัยก่อนไปนั่งทานข้าวนะล้อมวงแล้วนั่งขัดสมาธิใช่ไหมคะ เคยมีหนหนึ่ง ที่บ้านก็อยู่บ้านริมน้ำก็จะมี เก็บผักกระเฉดมาแล้วก็ทำน้ำกะทิอ่ะแล้วก็มีน้ำพริกอ่ะแล้วก็ กินกันหลายคนนะสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้โต๊ะก็มีไม่นั่งโต๊ะมันจะไม่อร่อยใช่ไหมเราก็นั่งกับพื้นนะแล้วก็ปูเสื่อแล้วก็ มีน้ำพริก แม่ตำอร่อยมากเลยแล้วก็ ผักกระเฉดต้มกะทิแล้วก็ปลา แค่นี้พอแล้วก็ต้องที่ขาดไม่ได้คือแกงส้มถ้ามีแกงส้มต้องทานปลาสลิด อร่อยมากเลย ยังนึกถึงสมัยเด็กเลยนะทุกวันนี้ก็ยังนึกถึงสมัยเด็กเลย แต่ทุกวันนี้ทานคนเดียวก็ทานแบบนี้นะคะน้ำพริก ปลาอะไรเงี้ยแล้วก็ ส่วนมากจะทำมะเขือชุบไข่หรือไม่ก็ชะอมอะไรเงี้ย14 นาทีแล้วนะคะอยู่กันไม่นานนะคะอยู่กันแค่20 นาที